โอ้ย ท่าทางจะอร่อยมากๆเลย อร่อยไหมครับ อืมอืมเช็ดปากนะ โอ้ยสกายช่วยแม่ทำ ใช้สองมือสิครับลูก ใช้สองมือเลยแล้ว
ใช้ใช้อันเดียวทำอะไรก่อน
ห่างๆกันหน่อยห่างๆกัน ไม่ไม่ใช้สองมืออ่ะ อีกข้างนึงทำอะไรอยู่ เออ นั่นแหละ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ พอแล้วพอย่างอ่ะหักไม่เป็นไร เสียบใหม่ เสียบใหม่ ได้อ่ะทำอีกเดี๋ยว
Happy birthday to you.
ไม่ใช่ นิดนึง เดี๋ยวเราจะทำอาหารกลางวันกัน
ทำอะไร
ทำต้ม ต้มไส้กรอกเส้นมักกะโรนี
ต้ม
ทำเหมือน ข้าวต้มที่สกายกินอ่ะ ที่แม่ทำให้กินอ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวอ่ะ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นกุนเชียง ป่าเดี๋ยวเรารอต้มกันดีกว่า อ่า เดี๋ยวแม่เอาหม้อไปใส่น้ำก่อน รอแป๊บนึงนะ อ่ะสกาย หยิบใส่ โห กินโรโซไปพลางๆ อ่ะ หยิบใส่ หม้อ วางก่อน เอาโดโซวางก่อน ใส่ไปเลย โอ้ยแรงไป ค่อยๆวางอ่ะ ใช่ ลงไปเบาๆลูก
ไม่เคยกลัวกระเด็น
ไม่ต้องไม่กระเด็น ถ้าสกายทำแบบนั้นมันจะกระเด็นหลุด เออ ค่อยๆวางแบบนั้นใช่อ่ะ
กระเด็นไหม
ไม่กระเด็นอ่ะ แล้ววางค่อยๆวาง
งานเกือบแล้วนะ
ไม่ต้องวางค่อยๆหย่อนลงไป ค่อยๆหย่อน อ่ะ ค่อยๆหย่อนลงมา ใช่ เห็นไหม ค่อยๆหย่อนลงไปแต่เบาๆ เออ อย่างนั้นแหละ อ่ะ ค่อยๆหย่อนลงไป
แม่ทำอันนี้
แล้วสกายลองทำเลย แม่ให้สกายทำครับ อ่า นั่นแหละ เห็นไหม ถ้าสกายลองทำแล้วสกายจะรู้ว่ามันต้องวางแบบไหน ชิ้นสุดท้ายโอ้ยกระเด็นหมดเลยเดี๋ยวเรารอให้มันเส้นนิ่ม แล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งระหว่างนี้สกาย กินโดโซไปพลางๆชอบมาก
โดโซหมดแล้ว
เออ นี่เริ่มเดือดแล้วเส้นจะนิ่มแล้ว โอ้ ชิ้นกระ
ต้อง
รอแป๊บนึงเดี๋ยวจะสกายไม่ได้นี่กระเทียมมันร้อนดิ สกายลองชิมดิ ว่ามันนิ่มยัง นิ่มยัง กินได้ยัง ถ้ากินได้แล้วแม่จะพอแล้วนะ กินได้ไหม แข็งไหม นิ่มนิ่มหรือแข็ง
นิ่ม
นิ่มแล้วนะโอเคไม่พอแล้วนะ เดี๋ยวสกายเอาหมูใส่หม้อนี่รอน้ำเดือดก่อนโอเคเปล่า รอน้ำเดือดก่อนนะ
ใส่หมูใส่หมูเนี่ย
รอก่อนรอแป๊บเดียวรอน้ำเดือดก่อนนะ อ่ะใส่เลย ใช่เก่งมาก อืมเก่งมาก อ่า ตักใส่เลย อ่า โอเค ใช่ตักเลย อืมโอเคยังพอแล้วมั้ง เนอะพอแล้วเนอะโอเค อ่ะเสร็จแล้วเอาผักใส่ ใส่หน่อยเดียว อ่า
ไม่ใส่เยอะ
อ่าพอเท่านี้เออใส่
เยอะด้วย
มาพอแล้ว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  อ่ะเดี๋ยวน้ำซุปแม่ใส่ให้ สกายทำอะไรลูก เดี๋ยวน้ำซุปแม่ตักให้ละกันอ่ะ กันนะน้ำซุป
บ้าบ้าบ้าแป๊บนึง
อ่ะสกายไปนั่งรอแม่ที่โต๊ะก็ได้เดี๋ยวแม่หยิบไปให้ โอ้ ควันฉุยเลยสกายครับได้เวลาหม่ำแล้ว เร็ว
ต้องปาไหม
โอ้ต้องเป่าด้วยสิ ฝีมือใครเนี่ยว้าวของใครเนี่ย
ร้อนไหม
ว้าวร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ซดน้ำนี่อร่อยไหม อร่อยปะ ขอตัวไปหม่ำกันนะครับอ้ำโชว์ อ้ำโชว์ ไอ้ยา ว้า ไข่สองใบ อร่อยไหมครับ อร่อยแล้วทำแบบไหน เอ้ยยา โอ้ย ท่าทางจะอร่อยมากๆเลย อร่อยไหมครับ อืมอืมเชฟปาก